คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ราชาถือไม้ เด็กถือดาบ หนึ่งเหรียญ อืม ต้องบอกว่าคนที่เงียบหายไปอะค่ะ ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้น่ะ มันดูเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจที่จะปล่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ตัวของเขาเองในณเวลานี้อะนะคะ เขาก็เหมือนกับว่ามีสิ่งที่จูงใจใหม่ๆนะคะ การงานใหม่ๆ การเงินใหม่ๆนะ หรือแม้กระทั่งคนคุยใหม่ๆนะคะ เพราะว่าในตอนนี้มันดูเหมือนกับว่าการ การเงียบหายไปเนี่ย เพราะเขาเองรู้สึกว่ากับคุณนะคะ ไม่สามารถนะคะที่จะไปได้ไกลกว่านี้แล้ว แล้วตัวของเขาเองก็รู้สึกถึงการเข้ากันไม่ได้นะคะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อย อืม ปล่อยมือจากคุณแล้วก็ไปเริ่มต้นนะคะ กับสิ่งใหม่ๆของเขาในณเวลานี้นะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ย คิดว่าทุกอย่างระหว่างเราอะค่ะ มันคงจบสิ้นกันแล้ว เพราะบีก็มองว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย มันเป็นพลังงานของการที่อาจจะมีการบล็อกกันด้วยนะคะ ไม่ใช่การเงียบหายกันธรรมดานะคะ ไม่ใช่การเงียบหายกันแบบปกติ แต่มันเป็นการเงียบหายแบบเขาเองคือไม่ได้หันกลับมาแล้วอะค่ะ อืม เนี่ย ราชินีถือดาบนะคะ สองดาบ เจ็ดเหรียญ เจด The Hierophant นะคะ แล้วก็เจ็ดไม้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ คนที่เขาเงียบหายไปเนี่ย ในใจของเขาเองในณเวลานี้น่ะ ไพ่ก็ย้ำแหละค่ะว่าทุกอย่างนะคะ ตัวของเขาเองตัดสินใจที่จะปล่อยเราจริงๆ ต่อให้เขาจะยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ เพราะว่าไพ่เดทที่ออกมาเนี่ย ก็ยังเป็นเดทในด้านที่ยังไม่ลืม แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะไปต่อนะคะ เหมือนเขาก็รอเวลาให้เวลานะคะ มันเป็นตัวตัดสิน หรือรอให้เวลานะคะ คลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะถ้าดูจากตรงนี้ตัวของเขาเองอะ คือ move on ไปแล้ว แล้วบีก็มองว่าก่อนที่เขาจะเงียบหายไปอะทั้งคุณและเขาอะค่ะน่าจะมีประเด็นกันจนทำให้มีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเรายังคบกันถ้าหากว่าเรายังคงจะไปต่อกันเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากันได้จริงๆอืมเพราะว่าไพ่ที่ออกมานะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะคุณก็มีอีโก้เขาก็มีอีโก้เราก็เรียกว่าไม่ยอมกัน จนบางครั้งก็ละเลยความรู้สึกกันอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในความรู้สึกของเขาที่มีให้เนี่ย มันจึงเป็นความรู้สึกที่ในณเวลานี้ตัวของเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่เขาแค่ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ทั้งหมดเท่านั้นเอง เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลไม่สามารถที่จะประคับประคองไม่สามารถที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้นะคะต่อไปได้เขาก็จะยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันหลุดมือไปนะคะ ห้าถ้วยเนี่ยที่ออกมาน่ะมันเป็นลักษณะของการที่มีคนกระทำความผิดในความสัมพันธ์แบบบ่อยๆซ้ำๆนะคะกระทำความผิดในแต่ละครั้งไม่เคยพูดขอโทษเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตาม ถึงแม้ว่านะคะการพูดกันคุยระหว่างคุณกับเขาน่ะจะคบกันมานานจะคุยกันมานาน จนอยากที่จะเป็นอนาคตของกันและกัน แม้ว่าจะมีลักษณะแบบนี้ แต่ที่ผ่านมานะคะก็ไม่ได้ถนอมน้ำใจกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ทุกๆอย่างนะคะมันเกิดกลายเป็นการยอมแพ้นะคะไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ตอนแรกน่ะ อยากเดินไปคู่กัน เราเก่งทั้งคู่เราอยากใช้ความเก่งของเราเนี่ย เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันกลายเป็นความมั่นคง ตอนแรกน่ะมั่นใจกันแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้น่ะพอความสัมพันธ์น่ะดำเนินไปเรื่อยๆความเก่งของเราที่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะนำมา เป็นการสนับสนุนกันก็กลายเป็นไปว่าเกิดการทะเลาะกัน จากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน สุดท้ายแล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างมันดูเหนื่อย ความสุขก็ไม่เหลือด้วยในความสัมพันธ์ อืม แปดดาบนะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่ามันมืดแปดด้านไปหมด คุยกันก็มีแต่จะทะเลาะกันคุยกันแทนที่จะปรับความเข้าใจกันก็ใช้แต่ทิฐินะคะใช้แต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง จนสุดท้ายแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้เลยตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการเงียบหายไปนะ สรุปนะคะ ความรู้สึกของเขา นะ ของคนที่เงียบหายไปเนี่ย ตอนนี้ตัวของเขาเองนะคะ เดินไปในเส้นทางชีวิตของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ เพราะเขารู้สึกว่าเราทั้งสองคนเนี่ยค่ะ คงไม่เหมาะกัน เพราะมีทิฐิแรงด้วยกันทั้งคู่ คุณไม่ยอมเขา เขาไม่ยอมคุณ ความรักมันไม่มีความสุข นะคะ ความรักมันไม่สามารถที่จะประคับประคองกันได้ แม้ว่าที่ผ่านมานะคะ จะเหมือนเข้ากันได้ นะคะ คุณจะสังเกตว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ย เหมือนปิดตาข้างนึงนะ เหมือนพยายามประคับประคอง เหมือนพยายามปรับตัว เหมือนพยายามเข้าใจ พยายามที่จะรักษาใจนะคะ แม้ว่าใจจะมีรอยร้าว ก็พยายามที่จะประคับประคองให้มันกลับมาเหมือนเดิม แต่สุดท้ายด้วยความที่เก่งทั้งคู่ ก็มองกันไปคนละทางจริงๆ เพราะว่าความรักนี้น่ะ เป็นความรักที่ค่อนข้างเปราะบาง ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ อืม แต่ทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะดูแลกันได้จริงๆ ถึงแม้ว่าตอนแรกจะรู้สึกว่า เราเข้ากันได้ เราไปกันได้ แต่ทุกอย่างนะคะ มันก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่า มันไม่สามารถที่จะไปกันได้จริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้พยายามด้วยกันทั้งสองคนที่จะหันหน้ามาหากัน อย่างที่บีพูดไปหรอว่าเวลามีคนกระทำความผิดอ่ะ ก็ไม่ได้ขอโทษนะคะ ทำผิดแบบซ้ำๆ จนสุดท้าย มันก็ไม่สามารถที่จะฝืนแล้วก็ไปต่อกันได้นะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ อืม คุณทั้งสองคนน่ะ จริงๆแล้วนะคะ มีความชอบและความหลงใหลในกันและกันมากๆเลยนะ แล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปอนาคตไกลๆออกไปอะค่ะ ถ้าถามว่าจะยังมีโอกาสที่จะได้วนกลับมาหากันไหม มันก็ยังมีโอกาส เพราะว่าตัวของเขาเองก็ยังไม่ได้ลืมคุณ แต่เขาเลือกที่จะฝืนใจตัวเอง แล้วไม่หันกลับมาในตอนนี้ เขาเลือกที่จะ move on เขาเลือกที่จะคุยกับคนใหม่ เลือกที่จะย้ายที่ทำงานใหม่ หรือแม้กระทั่งย้ายที่อยู่ด้วย นะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะตัดใจ เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้น่ะ ยิ่งเราคบกันเราก็ยิ่งเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นความสุขที่แท้จริงได้ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตทั้งคุณและเขายังคงมีใจที่ตรงกัน เมื่อได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะกลายเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ New Love มีไพ่ของ True Love ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้เมื่อคุณรักเขายอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกันทั้งคู่ ไม่เอาชนะกัน ไม่ถือทิฐินะคะ สุดท้ายก็จะกลายเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วก็จะเข้าใกล้คำว่ารักแท้ได้เหมือนกัน แต่ในณขณะนี้ต้องยอมรับว่าในความรู้สึกของเขานะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเองเลือกที่จะหันหลังไปแล้วนะคะ แต่ขอให้คุณจงเชื่อมั่นแหละว่า ถ้าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนานแค่ไหนนะคะ ก็จะต้องได้กลับมาเจอกัน ต้องได้กลับมาคู่กันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่เหมาะสม อ่า มาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบนะคะ หรือว่าราศีมังกร คนที่เกิดวันที่สามนะคะ หรือว่าราศีเมถุน คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์ ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบสอง ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง ห้าสิบห้า หกสิบหก สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ